ครับผมสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวจะมาเข่าตอกสักครู่หนึ่ง อันนี้เป็นตอกติวทุกคน อันนี้ได้การลงเทียนลงอะไรเรียบร้อยหมดละ นี่ สีสันมันก็จะเข้มๆหน่อยทุกคน สีเข้มอยู่นะ เนี่ยเราใช้ไปนานๆเนี่ยออกเป็นสีดำเป็นสีน้ำตาลแก่เลยเด้เนี่ย สีสันมัน เข้มอยู่ทุกคน น้ำตาลแก่ๆ ใบเงาวับเลย ลื่นนะ ยังลื่นเลยเลยเวลาลงเทียนเนี่ยใบลื่นลื่นนะเงาไหมมันจะเงาเงา เหลื่อมแมบเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาเขาต้องคัดกระดาษทรายตามไปด้วยครับ ใบเงาวับทุกคน ใบสะท้อนเลย ผมลองลองลองลงน้ำมันดูแล้ว <laughs> มันมันมันลงได้อยู่แต่มันมันหนักครับทุกคนมันเสียงเสียงไม่ค่อยออกนะ เสียงมันจะไม่ค่อยออกครับถ้าลงลงน้ำมันนะ สู่สู่ลงเทียนไม่ได้ลงเทียนเสียงจะดีกว่า นะดูสีสัน แก่ปัดเลยไผ่ ดูใบเหลื่อมแมปเลยอันนี้ยังไม่ได้คัดกระดาษทรายนะเดี๋ยวจะคัดตอนที่กำลังเข่า อันนี้ก็แยกไว้ครับอันนี้แบบ แข็งๆหน่อยนึงอันนี้จะเป็นอ่อนๆเขาจะสลับกัน มา เดี๋ยวเข้าให้ดู มาทุกคน เดี๋ยวเข้าชั้นแรก ชั้นแรกจะใช้ประมาณแปดใบครับทุกคนสี่มุมสี่ทางเลย จะเป็นใบใบทบกันนะทุกคน มันจะมีมีใบอ่อนใบนึงแล้วก็ใบใบใบแข็งใบนึงมันจะทบกันใบใบมันจะไม่ไปตามกันนะเนี่ยเวลาเราจัดทบ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอันนี้คือไปไปตามกันนะทุกคน อันนี้ยังไปตามกันอยู่มันจะใช่ใช่ไม่ได้ครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมใบใบไปตามกัน ทีนี้เราก็ต้องมาขูดออกทุกคน เนี่ยมันมันจะช้าช้าตอนนี้แหละเวลาผมเข่าตอกนะ ผมเนี่ยไล่ไล่เข่าทีละชั้นทีละใบเลยเด้ทีละคู่เลยเด้ ถ้าพูดถึงเราเอามาเราแยกไปแล้วเราเอามาเข่าเข่าประกอบมันมันก็ได้เหมือนกันครับแต่ที่เสียงเสียงมันไม่ได้ เสียงมันจะไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือไปตามกันเดี๋ยวขูดออก มาเดี๋ยวขูดออกจะขูดขูดใบใบบางครับทุกคน เนี่ยมันมันเสียเวลาตรงนี้เลยเวลาเขาอ่ะ อันนี้เป็นขั้นแรก อันดับแรกต้องหาใบใบต่อแบบใบตรงๆครับทุกคน ต้องเป็นใบตรงๆนะ ข้อสำคัญนี่นะมันต้องหาใบแบบตรงๆมันจะได้ไม่คัดกัน มาเดี๋ยวลองเข้าคู่ลองสลัดดูมันจะใช้ได้ยัง นี่โอเคทุกคน ถือว่า ใช้ได้แล้วอันนี้ เนี่ยใบใบมันจะห่างห่างกันอยู่กันนี่นะ เนี่ย น่ะเวลาเวลาลูกค้าเขาซื้อผมไปเขาถามว่า มันมันติดกันมันติดกันไหมเวลาสั่นเวลามันโดนน้ำค้างอ่ะใบมันจะติดกันไหมวะมันมันไม่ติดนะครับ เนี่ย ใช้ได้ครับอันนี้ มาใช้ได้เราเอามาเข่าเกียรเลยทุกคน อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับนี่ มันใบมันไม่ไปตามกัน ถ้าไปตามตามกันเสียงไม่ออกมันจะเสียงออกตับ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 นะเสียงไม่พิ้วนะ โอเคอันเนี้ยใช้ได้เลย เพราะว่าต่อของผม ต่อของผมแต่ละคู่ผมจะไม่คัดคอนะ ผมไม่ได้เอาเชือกคัดคอนะ คัดคอก็ได้ครับใบมันก็ใบมันก็ดิ้นดีแต่ที่มันห่างใบใบมันทางออกนะเวลาคัดคอนะ ผมผมไม่ค่อยคัดหรอกผมทำแบบ ทำแบบแบบนี้เอาดีกว่า คัดคอใบใบมันจะทางออกทุกคน มันเสียงเสียงมันดังคล่องแข้งคล่องแข้งคล่องแข้งไงไม่รู้เสียงมันดิ้นดีอยู่นะถ้าคัดคอน่ะ พอคัดคอแล้วไอ้ใบใบมันจะห่างออกมาเนี่ยใบมันจะห่างออกมากันนี่เลยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วจะเชือกเองจะเอาคัดครับ ถ้าเชือกใหญ่หน่อยก็จะทางออกเยอะ มันเสียงก้องแก้งก้องแก้งก้องแข้งไงไม่รู้ ถ้าเป็นเสียงนี่เปี้ยกว่าทุกคน อ่ะ นี่เราก็มาร์กไว้ ความห่างจากปลายนี่ใช้อยู่นิ้วนิ้วหนึ่งครับ แขนมันอะ ประมาณนิ้วนิ้วหนึ่ง นะ ความห่างจากปลายนะจากนี่มาเนี่ยนิ้วหนึ่ง แขนแขนจะไม่เสมอเส้นตอกนะ อันนี้ถือว่าใช้ได้ทุกคน อ่าได้แล้ว คู่หนึ่งเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเวลาเราตีนะใบใบมันจะ ใบมันจะไม่ไปตามกัน มันจะมีแบบใบใบตามกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย เนี่ย เห็นไหม ถ้าแบบนี้ใบใบทบกันแล้วมันไปตามกันมันจะใช้ไม่ได้ นะ อันนี้คือใบใบไปตามกันครับใช้ไม่ได้ต้องใบหนึ่งอ่อนใบหนึ่งแข็ง มาต่อเลยครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์กระดาษทรายเบอร์พันทุกคน เนี่ยใบมันลื่นลื่นแนวเลยนะเนี่ยจับลื่นมือแป๊ดเลยนะ กันกันน้ำค้างได้อยู่ทุกคนเพราะว่า ไอ้น้ำน้ำเทียนมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้เวลาตอนลนไฟอ่ะละลายซึมเข้าไปในเนื้อไม้เลยเด้ นี่อันนี้แข็ง อันนี้อ่อน มาเดี๋ยวเรามาทบดูมันจะ ไปตามกันนี่ไหม <laughs> ไปตามกันทุกคน ใช่ไม่ได้ <laughs> ต้องขูดออก ต้องขูดออกอีก อันนี้คือว่ามันไปตามกันนะ เนี่ยมันมันเสียเวลาตอนนี้เลยครับ ถ้าจับเขาเลยเขาเลยมันมันได้อยู่แต่มันเสียงเสียงไม่ได้ครับ มันมันเลยช้าหน่อยนึงเวลาทำต่อเขาต่อไอ้ของผมอ่ะ ก็เห็นช่างหลายๆคนบางทีก็เหลาแบบเหลาเราที่เดียวแล้วก็เข่าเลยอ่ะเห็นเห็นอยู่เห็นก็ทำอยู่ อันนั้นก็จะไวไวหน่อยนึง แต่ของผมมันต้องทีละชั้นทีละชั้นเลยเด้ เนี่ย มาลองมาดูดูจะได้ไหม ยังไม่ได้อีกทุกคน ยังไปตามกันอยู่ เดี๋ยวขูดหน่อยอีกทุกคน มาทุกคนขูดออกแล้ว นี่ นี่อันนี้ ใช้ได้ครับทุกคนเห็นไหมใบใบมันจะออกไอ้ใบมันจะไม่ไม่ไม่ติดกันนะ นี่เดี๋ยวขูดขูดออกอีกหน่อยนึงให้ให้มันดิ้นดีๆ ใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่ <laughs> แล้วขูดหน่อยนิดนึงโอเคครับ มาทุกคน เนี่ย มาแล้วชั้นแรก แปดใบสี่ทาง อันนี้มัดอยู่ประมาณกึ่งกลางเลยทุกคน กึ่งกลางเลยนะ นี่ เดี๋ยวมาลองลองสั่นดูถ้า ถ้าถ้าเอ็งเหลาใบมันได้นะมันจะเสียงมันออกเลยเด้ออกแต่ชั้นแรกเลยเด้เสียงรัวแต่ชั้นแรกเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาฟังเสียง แปดใบครับชั้นแรก อ่ะ อ่ะ เนี่ยใช้ได้เลยครับ ใบดีดหมดทุกใบเลย แล้วก็มัด มัดผมผมจะเอาไม่ไม่เอาไปขั้นคอนะทุกคน ไม่ไม่เอาขั้นแบบว่าขั้นคอแบบว่าสอดเอาเชือกสอดสอดสอดไล่อะ นั่นแหละ เพราะว่าผมจะเน้นให้ใบให้ใบมันตีแกนตีแกนให้ได้มากที่สุดน่ะใบกระทบกันน่ะ ถ้ามันคัดคอผมว่าใบมันห่างมันห่างมันตีกันมันเสียงก้องแข้งก้องแข้งก้องแข้งไม่รู้ วักล็อกเลยทุกคน แต่เรามั่นใจเสียงว่าแบบล็อกเลย เป็นหลายรอบสักหน่อย ใส่เราเองก็จุดเลย มาแหละชั้นแรก นี่มาแหละชั้นแรกทุกคน นี่ใบทำงานทุกใบครับ เสียงได้เลยด้วยเนี่ย เนี่ยถ้าเองเราเราใบได้มันจะออกเสียงมันจะออกแต่ชั้นแรกเลย โอเคเดี๋ยวมาชั้นสองชั้นสองก็คือ ใส่ใบเดียว ชั้นสองใบเดียวสี่ด้านชั้นสองก็สี่ใบทุกคน นี่สี่ใบ มา เนี่ยทุกคนพอเข้าชั้นสองเสร็จแล้วแล้วก็มาเข้าชั้นสาม ชั้นสามมันจะใช้สองใบครบกันเหมือนเดิมแล้วก็ จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบใบ ชั้นแรกนั่นแปด ชั้นสองนั่นสี่ ชั้นสุดท้ายนั่นสิบใบ ก็ใช้ประมาณทั้งหมดทางละยี่สิบสองเซนอันนี้คือว่าเขาเรียบร้อยแล้ว เหลือเหลือจะดาม เหลือจะดามอยู่ ดามก็รอตัดให้มันเท่ากันแล้วก็ เช็คดู ถ้าเรามั่นใจแล้วก็ใส่ท่อโฮสเลยเท่าเขาด้ามเลย นี่ ได้คู่นึงอันนี้ กว่าจะได้แต่ละคู่ ใบสีสีเข้มดีแหละทุกคน สีเข้มเข้ม ใบยังเข้มเลย นี่เสียงมัน เสียงไม่แก่นนะเสียงเสียงแซ่ๆเน็บๆของผมมันจะเป็นตอกตอกเสียงเน็บๆรับรองได้เสียงนี่ต่างจาก ต่างจากช่างแบบว่าที่อาจารย์ตอกเลยเหลาอะต่างอะ แต่ละอาจารย์จะเสียงเสียงจะไม่เหมือนกัน ส่วนมากจะเน้นไปทางดังมากกว่า <laughs> ของผมมันเน้นเสียงเสียงรัวๆเนี่ยเสียงมันนี่ใช้ได้เลยเนี่ย อันนี้กระตุก จะได้ ใบมันดิ้นดิ้นดีจน ใบสีน้ำตาลปัดเลย นี่อันนี้เสียงเสียงได้เสียงได้เลย นี่โอเคเดี๋ยวเข้าด้ามก่อนครับทุกคน ถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้ครับ โทรโทรมาโทรมามันจะชัวร์กว่า หรือไม่ก็ add add ไลน์มาก็ได้ผมจะใส่ไว้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวผมจะ เอาใส่ไป แล้วก็โทรมาถามถ้าโทรนะชัวร์ทุกคน สั่นง่ายครับเราไม่ต้องสั่นแรงนะ ของผมมันเป็นใบใบบางๆเอง ใบมันจะบางนะของผมอ่ะ มันไม่ค่อยหนาเท่าไรหรอก ว่า รัวอย่างดีเลย เนี่ยผ่านแน่นอนนี่ไม่เหลือ โอเคฝากไว้ด้วยครับอันนี้เป็นติว อันนี้ก็อยู่ขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาท รวมส่งครับสี่ร้อยห้าสิบ ต้อนรับปีใหม่ ชุดนี้สี่ร้อยห้าสิบเป็นติวทำจะติวครับตอกเนื้อผมไม่ค่อยได้ทำหรอก ว่าทำลองทำดูแล้วมันมันขึ้นลา มันเป็นลาครับทุกคนตอกเนื้อน่ะ สูบผิวไม่ไผ่ดีกว่าใบเงาวับเลย โอเคครับผมฝากไว้เลยครับขอบคุณครับ